อะไรมันขึ้น
อะไรเราได้ไปเลยเนี่ย
แป๊บหนึ่งค่ะไม่ได้ดับค่ะ
ไม่ใช่ ขอไข่ขอไข่
แป๊บนะคะ
ไม้ไผ่
ครูกำลังขยายจอ
ไหม
ดอกไม้
ให้ลูก
เป็นต้น
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็โดนหักแล้ว
สระอีค่ะเขียนอันนี้ อันนี้สามใช่ไหมคะหนูก็เขียนว่าสี่สระอี
ไม้
วันนี้สี่แล้วค่ะวันนี้สระอีเด็กๆเห็นไหมคะสระอ
อ่ะเขียนเลขสี่ตรงนี้ สี่เขียนเลขสี่ก่อนี สี่
แท่งค่ะ
นี่สระ
แล้วก็ขีด
วันนี้เราเรียนสระอีนะคะ
สระ
แล้วเขียนสระอี
ตัวที่หนึ่งสระอะไรคะเดี๋ยวทวนแป๊บหนึ่งตัวที่หนึ่งสระอะไรคะลูก
เขียนสระอีหน่อยลูก ตัวที่หนึ่งเขียนสระอียัง
ตัวที่หนึ่งสระอะไรที่เราเขียนไปแล้ว
ตัวที่หนึ่งคุณครูบอกสระอะไรที่เขียนสระอะไร
สระอะไรคะเขียนไปแล้ว สระอาเก่งมากค่ะตัวที่สอง
สระอะไร ตัวที่สอง
สระ
นะคะ
สระอะไร
อาละ
อ่า
ตัวที่สองคือสระอา ตัวที่สามนะคะ
ตัวที่สามสระอะไรไม่มีขีดเรียกว่าสระอะไร
สระอะไรลูก
สระอี
สระ
พูดดัง
อี ละละอี
สระอีนะคะ
ๆ
อ่าว
ไม่ได้ไปเอาโต๊ะ <laughs> ไม่เยอะแอะ
สระอี สระอีตัวที่สี่นี่คือสระอีนะคะ
เสือ
ผู้เอาโทรศัพท์ให้แม่ไปเลยผู้ปกครองรอ
อี
มันเลื่อน
แป๊บนะคะ พอดีผู้ปกครองทักมาว่าเข้าไม่ได้
กูเอาหมอนแล้วเน่าเชนมาที่สองใบแล้วเนี่ยหมอนเชนเขาเนี่ยมันจะดำๆหน่อยเออนี่มันจะไปแป้หมอนพี่เชนเขา อ๋อ
สระอะ
เดี๋ยวป้าไปส่งนะคะ
ยังตรงไหนอะ
ก็ไปส่งหนูไปนอนที่ห้องไงลูกเขียนทำนี่ก่อนเสร็จก่อน
ครับ
มันเต็มเนาะดูแป้งน้องพี่
แดง
คุณยายทาให้ใช่ไหม
อีค่ะ อี
บัวบอกว่าไปนอนกับป้าไก่เลยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหรอกนอนนู้นแล้วที่นอนมันเต็มทำไมพวกคุณให้มันนอนกับป้าไก่อะ ต้องมัน
วันนี้เรียนสระอีนะคะ
มันเต็มลูก
ดูตัวแรกนะคะเด็กๆเตรียมดู
เออ
อ่ะ
ก่อนนะเดี๋ยวค่อยจดนะ
มาแล้ว
มาดู
คะ
อ่า
ตัวที่หนึ่ง ตัวสีดำๆนี่ตัวอะไรคะพยัญชนะ
ตัวหนึ่งมาแล้วค่ะ
ตัวอะไรขุดตัวอะไร
ตัวอะไรลูก
ชอช้าง
เก่งมากชอช้างนะคะชอช้างใส่สระอี
อ่านว่าอะไร
ออกเสียงว่าชออีช
ชออีชี
นั่งลงี
ชออีชี
เด็กๆออกเสียงอีกหนึ่งรอบนะคะชออีชี
เนี่ย
ชออีชี
ชออีชีออกเสียงเสร็จแล้วเขียนลงในสมุดเลยค่ะลูก
เขียนตรงนี้ชอช้างสระอี
โอช้างค่ะ
เขียนตัวเท่าบรรทัดสิลูกสระอี
ช้างสระอี
สระอีหนึ่งที
ได้ไหมคะ
อ่า ไหนติ๊กป้าติ๊กให้ เขียนดี
สระอีมีอันนี้ด้วย
อ่าอ่า
ตออี
อ่ะ
เนี่ย
อี
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนเขาสิ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะลูก
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เขียนสวย
เราเขียนไปเป็นแถวเลย
อ่าเขียนอ่ะไม่ต้อง
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
อืมมีนี่ด้วยชอช้างค่ะลูก
ตัวที่สองนะคะ
ตัวที่สองค่ะลูก
ตัวที่สองคำที่สอง
ตัวอะไรลูก
ตัวพยัญชนะสีดำนี่ตัวอะไรคะ
ดอเด็ก
ดอเด็กเก่งมากค่ะ
ดอเด็ก
อะไร
ดอเด็กใส่สระอี
เขียนว่า
ออกเสียงดออีดี
อ่านว่า
นะ
ดออีดี
อ่าน
อีกหนึ่งรอบค่ะ
ดอ อีดี
ดออีด
เนี่ย
ี
พูดดีค่ะลูก
ดออีดี
ดออีด
แล้วครับ
เขียีนเขาสิ
ใครยังไม่เสร็จไหมคะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนนะวันนี้เราไม่รีบรอเพื่อนก่อน
เสร็จหรือยัง
ไม่รู้เลย
นะคะ
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สับสน
สับสนอะไรล่ะลูกโอ้โห ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่สับสนอันนี้เราสับสนแล้วเขียนนะอ่ะเขียนดีๆอ่ะ โอเค
อ๋อใช่
เสร็จแล้วบอกครูแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับ
ตัวต่อไปคำที่สามค่ะ
อ่ะสาระมันต้องลอยขึ้นหน่อยลูกบอลูกไม่ติดเลยเกินไปต่ออะไรบอกครูสิ
ตัวอะไรคะพยัญชนะสีดำ
ต่อเต่า
โอ้
เยี่ยมมากฮะ ตัวอะไรแน่ลูก
อะไรสระอีอ่านว่าอะไร
ตออีต
ตอเต่า
ี
ใส่สระอี
ตอ
ตออีต
อีตี
ี ตออีต
อ๋อี
ตออีตี
อ่านเสร็จแล้วเขียนด้วยนะคะ
อะไรอีลอยขึ้นหน่อยไม่ติดจนเกินไปหรอก
สาม
เนี่ย
อืมถูกต้องอืม
อืม
เสร็จแล้วครับ
สระอี
ค่ะ
ตัวใหญ่ขนาดนั้นจะได้ยัง
เสร็จแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เขียนตัวไปนี่
อันนี้เข้าน้อยเนี่ยเข้าเรียนน้อย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณป้าวันดีฝนตกด้วย
ค่ะ <laughs> คิดถึงครูเปล่า
คำที่สี่นะคะ
คิดถึงครู
ไม่ต้อง
คำที่สี่
คำที่สี่
คำที่สี
คำต่อ่ไปค่ะ
พยัญชนะตัวสีดำตัวอะไรคะลูก
ทหาร
โอ้โหเยี่ยมมาก
ท หารครับ
ทอทหารค่ะ
เขียนดี
ใส่สระอี ตัวสีม่วงลงไป ออกเสียงทออีท
ว่า อ่านว่า
ี
ทออีที
เก่งมากค่ะ ทออีที
ทออีที
ค่ delay นิดนึงไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องรีบลูกถ้ามัน delay อยู่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกค่อยๆเขียนนะคะ ค่อยๆเราก็จะทำดีเข้าใจไหมคะลูก ถ้าเรารีบลนเราก็จะไม่ค่อยสวยเห็นไหมเออบรรทัดแค่ไหนเขียนแค่นั้น
ค่อยๆนะคะคุณครูไม่รีบลูก
อย่าให้อ้วนมาก
อ่าไม่ต้องอ้วนมากเหมือนตัวเองค่ะอืมอืม
ช่วยครับ
ครับ
ไม่ ไม่ใช่ว่าตัวอ้วนเราจะเขียนอ้วนหรือเปล่าลูกเขียนพอดีรู้ไหมครับเออ
ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะลูก
นอหนู
นอหนูเก่งมากใส่สระอีตัวสีม่วงลงไปเป็น
อ่านว่าอะไร
นออี
นออีนี
อีกรอบลูกนออีน
อ่าเขียนค่ะ
ี
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเขาไม่ได้มีคนสอนเนี่ยเขาก็เรียนด้วย
เสร็จแล้วนะครับ
ดี
นออีนี
เราเลยเป็นห่วงไง
ไป
น้องหนูนะ
พ่อเขาว่าจะหัวไว
เลขอะไร
พ่อเขานะ
ความ
เขา
ใช่ไหมคะ
เหรอ
ตัว
อะไรนะคะ
ที่คนนั้นน่าจะเหมือนแม่
ไม่
ของน้อง เขียนปัจจุบัน ตามทีหลัง
คุณครูคะ
คะ
ถึงดอเด็กเองค่ะ มันหลุดออกไปเลยอะค่ะ น้องๆเลยยังถึงดอเด็กเลยอะค่ะ
อ๋อคุณแม่คะคำที่สามเป็นตอเต่าสระอีค่ะคุณแม่
เสร็จแล้วครับ
นอ ตอเต่าสระอีค่ะ
รอเพื่อนแป๊บนึง
ก็ยังต่อเต้าอยู่เลยเหรอครับ
ค่ะลูก
เพื่อนยังรอ delay อยู่ลูกแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณครูหิวข้าวไหมครับถาม
ครูอยู่ข้าวไหมครับ
หิวค่ะเดี๋ยวสอนเสร็จก่อน วันนี้รีบมากค่ะกลัว delay แบบรอบที่แล้วเข้าไม่ได้เพราะฝนมันตกด้วย แม่น้องนบเสร็จยังคะ
ไม่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
แม่น้องนบ
เราเสร็จ
ค่ะ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
แต่ว่ามันดีนะเครื่องเนี้ยเนี่ยมันตัวมันแจ่มดีนะลายเลยแบบมัน
ใช่
เรา
แจ่มนะดีนะแล้วก็ไอ้กุ้งเขาก็พาไปซื้ออันเนี้ยเคสอะแน่นหนา
เคส
เออดีเลย
เพราะว่าลูกไม่
โอ
เขาเรียกเค้สหรือเปล่าลูกเคสโทรศัพท์รู้ไหมคะ
เคสเรือโทรศัพท์
อ่า เรียกว่าเคสของตัวเอง
โอ้เป็นบางทีก็สัญญาแบบนี้กัน
ถ้าหนูเรียนเก่ง
เออโอเคไหม
นะครับ
เดี๋ยวถ้าใครไม่ทันรอคลิปเลยนะคะ
เออในห้างนี้
เป็นแบบไอแพดขาว
โอเค แหมเลือก iPad Apple เน่าโอ้
ไม่ใช่จริงอะ
ตัวต่อไปนะคะ พอดีเพื่อนทักมาคุณครูกำลังรับอยู่ลูกเข้าไม่ได้
เอาซุปเปอร์เก่ง ไม่ใช่ไม่ใช่มี
ไม่ไหวนะคะคุณแม่
เรียนต่อค่ะ
อ่า คุณแม่คะน้องคุณแม่น้องตันหยงเปิดกล้องด้วยนะคะ จะได้เห็นคุณคร
เอาส่งตัวนีู้ อืม
กนกพรเปิดกล้องด้วยนะคะ
มันเปิดไม่ได้อะค่ะ
เปิดกล้องไม่เจอเหรอคะคุณแม่
ค่ะ
เปิดตรงกล้องที่เป็นีวิดีโอค่ะ
ใจด
แล้วมันจะขึ้นนะคะ
เอ้ยหนูจะทำอย่างนั้นค่ะลูกเดี๋ยวนี้สอนน้องพี่
กดที่กล้องวิดีโออะค่ะ
มันขึ้นว่า start video ป่ะคะ
ใช่ ไม่แน่ใจเลยเป็น iPad ไหมคะ หรือว่าเป็น Android
เอาโทรศัพท์ Android ค่ะ
อ๋อ มันน่าจะระบบค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฟังเสียงก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปลงให้ทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะ
มันเห็นได้ยินเสียงค่ะแต่ว่าไม่เห็นอะไรหรอกค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ บางทีอาจจะ delay ที่เป็นที่สัญญาณก็ได้ค่ะคุณน้า
เพราะว่าอันนี้
วันนี้ฟังเสียงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปลงให้ทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอโทษทีวันนี้อาจจะ delay นิดนึงคำต่อไปนะคะ
ลายเส้นน่ะเธอเปิดดูมันต้องเปิดทางตรงนี้ ลายเส้น
แล้วค่ะคำต่อมาค่ะลูก
ลายเส้นจะแจ่ม
ตัวสีดำๆนี่ตัวอะไรคะ
เธอลองดูลายเส้นจะแจ่ม
ปอปลาหางยาว
ปอปลาลูกอ่านว่าอะไร
ใส่สระอ
ปอี
ปออะไรปออีอะไร
ใส่สระอีออกเสียงปอ
ปออีปี
อ
อ่าเขียนเนี่ย
ี
เรียนรู้เรื่องไหมล่ะ เอาเขียน
แต่ไม่อยาก
ปออีป
ปีอปลา
อ่าพูดมา
ปออีป
ปอปีลาใส่สระอี ออกเสียงปออีปี
สอง
มันจะไม่หักได้ไงก็ไปพูด
คุณจะตก
เสร็จไหมคะปออีปี
อ่ะเสร็จยังบอกครู
เปิดแล้วครับ
เสร็จไหม มีคนไหนยังไม่เสร็จไหมคะ
จะเล่นลูกหลัก
เสร็จแล้วไปคำต่อไปเลยนะคะ
ดูคำอะไรรอก่อน
ตัวอะไรคะลูก
อะไร
พอพาน
ตัวนี้ตัวอะไรครับ
พอพาน
เก่งมากเลยพอพานใส่สระอี
เขียนแล้วสิลูก
ออกเสียงพออีพี
พออีพี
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 เด็กๆเขียนใส่สมุดเลยค่ะ
สระอี
ตัวถึงก่อน
สระอีเขียน
ไม่ต้องแล้วแค่สองตัวก็พอ
สัญญาณดีเลย์มากเลย
ดีใจ
เสร็จยังคะพออีพี
เสร็จยังบอก
เสร็จแล้วครั
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ไปตัวต่อไปเลยค่ะ
นี่หนูคิดว่างูสี่วันหลับ
ค่ะ
ตัวอะไรคะลูกสีดำๆตัวนี้ตัวอะไรคะ
มอม้า
มอม้าใส่สระอี ออกเสียงมออี
มออีมี
อีกรอบนะคะมออีมี
มออีมี
เขียนอ่านแล้วเขียนใส่สมุดเลยค่ะลูก
มอม้า
มอม้าสระอีมออีมี
นี้ ก็สระอีอยู่ข้างบนมอม้าไม่ใช่ข้าง
แล้วก็มอม้าสระอี
แล้วก็บอก
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะไปตัวต่อไปนะครับ
ๆข้างบน
ตัวอะไรคะนี่
รอเรือค่ะ
รอเรือเก่งมากเลยรอเรือใส่สระอี ออกเสียงรออีรี
รออีรี
รออีรี อ่านเสร็จแล้วเขียนใส่สมุดเลยค่ะลูก
ก็แบบเราเรือให้กระดกลิ้นไงถ้ารอลิ้นกระดกลิ้น
รอลิงไม่กระดกนะคะ
เราก็
เสร็จไหมคะลูก
สับสนเลย เขียนยังไง
รออีรีเสร็จยังคะ
รอเรือเป็นมอม้า
เสร็จแล้วนะคะ
แล้วครับ
ครับ
ไปทางนู้นติดไปติดตรงไปก่อน
ก็บอกว่าเสร็จ
ถ้าใครยังมาไม่ทันก็อ่านตามไปก่อนนะคะคุณผู้ปกครองเดี๋ยวค่อยดูคลิปย้อนหลังแล้วก็เขียนส่งทีหลังได้ค่ะ
ดูแลฟังอยู่ฟัง
ตัวต่อไปนะคะ
เหมือนแต่งงานใหม่ๆอะ
ตัวอะไรคะ น่ากลัวนะตัวนี้ตัวอะไรลูก สอเสือ สอเสือใส่สระอี ออกเสียงสออีสี
เขียนค่ะ
อีกรอบลูกสออีสี
พูดใหม่
สออีสี
ค่ะ อ่านเสร็จแล้วเขียนใส่สมุดไว้ก่อนนะคะ
เขียนเสือ
เรามีเวลาดูแลอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กเด็กมันหัวดีไง
น้องหนู
เสร็จไหมคะสออีสี
ทำไมบอกอ่าน
เอานิโป้ก็มาเรียนกับพี่เขาไหมล่ะ มาเรียนกับพี่หนูนาไหม
เสร็จยังบอกครูดิ
เสร็จยังคะเสร็จแล้วไปคำสุดท้ายแสดงว่าสอเมื่อกี้เป็นคำสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวบรรทัดสุดท้ายเด็กๆเขียนชื่อนะ
อ๋อ
วันนี้คุณครูมีเพิ่มฝึกการอ่านประสมคำสระอี อันนี้ไม่ต้องเขียนลงสมุดนะลูก เดี๋ยวจะให้อ่านพร้อมกัน
อ่านพร้อมกันนะครับ ได้ไหมบอก
ได้ครับ
ได้ครับตัวแรก จอจานสระอี ออกเสียงจออีจี
จออีจี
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 โอเค ต่อไปคำที่สองพอพานสระอี ออกเสียงพออีพี
พออีพี
อีกหนึ่งรอบค่ะพออีพีอีกหนึ่งรอบค่ะเด็ก
พอ
ๆเยี่ยมมากเยี่ยม ต่อไปคำที่สามรอเรือสระอีออกเสียงรออีรี
รออีรี
อีกหนึ่งรอบค่ะรออีรีอีกหนึ่งรอบ
รออีรี
รออีรี ต่อไปคำที่สี่ตัวนอนหนูสระอี ออกเสียงนออีมี
นออีมี
อีกหนึ่งรอบนะคะนออีมี
นออีมี
เก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่ห้ามอมาสระอี ออกเสียงมออีมี
มออีมี
อีกรอบค่ะมออีมี
มออีมี
มออีมี ต่อไปค่ะทอทหารสระอี ออกเสียงทออีที
ทออี
ดังๆสิลูก
ทออีที
ทออีที
ทออี
ค่ะ คนที่มาทีหลังยังไม่ต้องจดลงสมุดนะคะ เดี๋ยวมีให้ต่อไปสอเสือสระอี ออกเสียงสออีสี
สออีสี
สอ อี
สออีสีเก่งค่ะ
แถวแรกสุดท้ายแล้วนะ
แถวแรก
วอแหวนสระอี วออีวี
อีวี
วออีวี มาแถวที่สอง ปอปาปาสระอี ออกเสียง
ถ้าเป็นของน้องชินครูก็จะเปิดหน้าจอเยอะ
อีปี
ปออีปี
เลือกตัวไหน
กออีวี
ค่ะ
ครูก็จะกลับ
ต่อมา คำที่สอง
คำที่สอง
สองนะคะออ่างสระอีออีอี
พูดถึง
ออีอี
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 เยี่ยมค่ะ ต่อไปคำที่สามนะคะแถวที่สองชอช้างสระอี ชออีชี
ออีชี
ชออีชี ต่อไป
ต่อไปคำที่สี่นะคะ
คำที่สี่ฝอฝา สระอี ฝออีฝี
ฝอ
ฝออี
ฝอฝา ฝออีฝี
ฝอดิ
ฝออีฝี
เก่งค่ะฝานะลูกยาว ต่อไป
ต่อไปค่ะ
ดอเด็กใส่
ใส่สระอี
ดออีดี
ดออีดี
เก่งทุกคนเลยขอ
เลยขออีกรอบนึงลูก
ดออี
ดออีดี
โอ้ยน่ารักมาก ต่อไป
ต่อไปคำนี้น่ากลัวนะ
ขอพึ่งสระอี ขออีผี
ขออีผี
กลัวไหม
กลัวไหมขออีผี
กลัวไหม
กลัว
ไม่กลัว
กลัว
อย่าเชื่ออย่าเชื่อ
ต่อมา
ต่อมานะคะ
กอ
เจอมันเมื่อต้นเลย
กออี
กออีกี
อีกหนึ่งรอบ
รอบนะคะ
กออี
กออีกี
กออีกี
ต่อไปคำสุดท้ายแล้ว
บอใบไม้
ใบไม้สระอี
บออีบี
บอ
อีบี
เด็ก
เด็กๆอ่านได้ใช่ไหมคะ
อ่านได้ไหมคะบอกครู
อ่านได้ไหมลู
ได้ไหมลูก
พอได้ บางคนก็ได้
บางคนก็พอได้นะคะ
อันนี้
แค่ลองฝึกอ่าน
แต่ถ้า
แต่ถ้าเด็กๆจะอ่านเด็กๆไปอ่านในสมุดที่เด็กๆจดไปแล้วนะคะ
คำอัน
อันนั้นเดี๋ยวคุณ
ไปลองฝึก
ให้เด็กๆอ่าน
เดี๋ยวคุณครู stop
stop แชร์แป๊บ หลุดไปแล้วเมื่อกี้
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองเปิดกล้องด้วยนะคะ
เห็นหน้า
เห็นหน้าเด็กๆค่ะ
ยิ้มที่คะลูกหน้าหนูเต็มจอเลย
ถ้าคนไหนที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูอัดลง
เพื่อนผมยาวไหม
นะคะ
อมดินสออมดินสอไม่อมนะคะลูกรู้ไหม
ไม่อมลูกเดี๋ยวเผลอๆกระแทกปากนะคะ
วันนี้
วันนี้เป็นยังไงคะ
ฝนตก
ฝนตก
วันนี้เป็นไง
สบายไหมคะ
สบาย
สบาย
ทานข้าว
ทานข้าวกันทุกคนยังคะ
ทานข้าวยังครับ
ทันแล้วครับ
แล้ว
ทานแล้วนะคะ
หนูอ้วนแล้วครับผม
หนูอ้วนแล้วครับ
โอเค
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตถ่ายรูปหนึ่งรอบวันนี้เพื่อนมาเยอะ
ยิ้มให้ครูด้วย
ยิ้ม
ยิ้มมองกล้องโทรศัพท์ตัวเองทุกคนนะคะเด็ก
ตรงตรง
แล้ว
ยิ้มนะ
ๆสวย
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองคนไหนไม่เปิดกล้องเปิดกล้องให้หน่อยค่ะ
คุณครูอยาก
คุณครูอยากเห็นเด็กๆเปิดกล้องหน่อยนะคะ
แม่เปิด
ยิ้มหล่อไหมคะ
แป๊บนึงลูก
เอ้ย
แม่เปิดกล้องหน่อย
นั่งดีๆสิคะ
หนูในการ์ตูนหนู
แล้วลองนะคะนะคะ
ยิ้มครับยิ้มครับ
หนึ่งสองสาม
ยิ้มมองกล้องดิ
หล่อมากเลยเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในไลน์
ให้เด็ก
ให้เด็กๆดูว่า
ยิ้มหล่อ
ยิ้มหล่อยิ้มสวยแค่ไหน
โอเค
โอเคนะคะ วันนี้
เสร็จเรียบ
เสร็จเรียบร้อย
เด็กๆ
เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านในสมุดนะคะ
ครับ
สระอี
สระอี
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วนะคะ
สี่ตัว
สี่ตัวเท่ากับ40คำแล้ว
เด็กอ่าน
เด็กอ่านทุกวันเดี๋ยวก็จำได้เอง
นะคะ
นะคะ แต่ถ้าไม่พูดเลยจะจำไม่ได้นะคะ
เสร็จแล้ว
แล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้ครูดูด้วยนะครับ
ครับสิ
ครับ
โอเคงั้นวันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบายครูก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
เพื่อนสวยปะ
ด้วย
นานๆจะได้เจอกันเต็ม
โอเค
จะได้เจอไหมเนี่ยวันเทอมสองเนี่ยฮะ
อาจจะได้
จะได้เจอนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ
ค่ะโอเคไปออกโอเคเขียนชื่อเลยลูกอ่า